สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Resident Evil 4 Remake อีกเช่นเคย มา เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลอง เล่นโหมดพิเศษดูนะ มันเป็นโหมดสุ่มนะ ก็คือมันจะสุ่มได้มาให้เล่น เป็นโหมดที่บอกเลย ยากขึ้นกว่าเดิม ศัตรูอึดขึ้น ถึกขึ้น โหดขึ้น กลายพันธุ์ไวขึ้น ไอ้พวกชาวบ้านปกติที่เราเจอนี่ใช่ปะมันจะกลายพันธุ์ไม่กี่ตัว เวลาเราฆ่าตาย แต่อันนี้มันจะกลายพันธุ์แทบทุกตัวเลย ซึ่งโหดมาก และที่โหดกว่าคือพี่เลื่อย <laughs> อึดจัดๆ เลื่อยเรืองแสง เลื่อย RGB วิ่งไวมาก อึดมาก โดนทีเดียวตายเหมือนเดิม มา เดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน ก็มันจะสุ่มได้หน้าโหมดนี้ ก็ใครโชคร้ายก็นั่นแหละ <laughs> สุ่มเล่นไปแต่ว่ามันจะมีสูตรแบบสูตรสุ่มเฉพาะอยู่นะ กดสุ่มนี้คือเล่นได้เลย เอามา เดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน เริ่ม โอเค กัดซีนเหมือนเดิม ข้ามไป มาเล่นโหมดที่หินกว่าเดิม ก็ผมลองเล่นไปแล้วนะ ประมาณ 10 กว่ารอบอะ ผ่านอยู่รอบเดียว <laughs> ที่ เหลือตายหมด
How far could he have gone?
มันโหดมากบอกเลย กว่าจะผ่านมาได้นี่ โคตรลากเลือดอะ เลือดตาแทบกระเด็น ไป เดี๋ยวมาดูกัน มันจะต่างจากแบบปกติยังไง
Anyone home?
มีใครอยู่บ้านไหมครับไปเข้าไปมีคัตซีนเหมือนเดิม ข้ามไปครับ เพราะเรา เคยดูแล้ว
This is not good.
มีประเด็นตั้งแต่ห้องแรกอะบอกเลย ปกติไอ้ห้องนี้เราจะเจอตัวเดียวใช่ปะ แต่โหมดนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเดียวสิครับ
What was that?
เอามาแล้ว
No fucking way.
มาแล้วงอกนั่นไง มาแล้ว2ตัว มันไม่ได้มาแค่ตัวเดียว เอ้ยอย่า โอเคไป3ตัว โอ้โห เยอะจัด มา3ตัว ไอ้นี่ก็หมอบไป เป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงการปะทะนะผมจะหลีกเลี่ยงการปะทะ กับพวกนี้ เพราะว่ามันอึดมากยิงไปก็เปลืองกระสุนนะ เก็บไว้สู้กับพี่เลื่อยดีกว่า ถ้าเอาไปตีกับตัวอื่นนี่ไม่พอ ฆ่าพี่เลื่อยตายแน่นอน ฟาร์มไปฟาร์มไป โอเคตรงนี้มีอีกา2ตัวยิงไปเอาของเอาของ มากระสุนปืน กล่องให้ได้อะไร เงิน โอเคไอ้พวกนี้มันดักเรา2ตัวไม่สู้ครับหนีอย่างเดียวครับ หนีอย่างเดียวครับไม่สู้เปลืองกระสุนจัดๆ อันนี้ก็หนีอย่างเดียวครับไปแล้วเฮ้ยมาแล้วอุ้ยเกือบโอ้โห เกือบโดนมันตีแล้วเมื่อกี้ ใกล้ชิดกันมากเมื่อกี้ ไปแล้ว อย่าตามมาอย่าตามมาอยู่ใครอยู่มัน ตรงนี้เหมือนเดิมชาวบ้านล้อมวงชุมนุมกองไฟเผาศพ ส่วนเราก็ ลักเล็กขโมยน้อยไปครับ ไปฟาร์มของอย่างเดียวครับตอนนี้ อีป้าเดี๋ยวต้องฆ่าอีป้าก่อนฆ่าแบบ stealth ด้วย ป้าจะได้ไม่มาขวางทางเรา โอเคไป เดี๋ยวไปเอาระเบิดอีกบ้านหลังหนึ่งก่อน
Here we go.
Here we go Here we go แล้ว Here we go เอ้ยป้าจับแทงคอไป แล้วก็วิ่งแล้วติดอะไรเนี่ยอย่าติดอย่าติด ออกไปออกไปเฮ้ยโดนอีกแล้ว อย่าจับอย่าจับปล่อย เอ้ยเอ้ยอย่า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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอย่าอย่าหลบไปครับหลบไปอยู่ใครอยู่มันครับอย่าอย่าอย่า เข้าบ้านครับเข้าบ้าน ติด เราโดนล้อมบ้านเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ พี่เลื่อย เลื่อยติด RGB ครับโอ้โห เลื่อยเรืองแสง โหดมากบอกเลยไอ้ตัวนี้ ทั้งวิ่งไวทั้งอึด
It's my lucky day.
ไปเก็บของให้หมดก่อน เก็บของเท่าที่เราเก็บได้กัน มาแล้ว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  โอ้ยอีป้านี่ขึ้นมาไวจังวะ เดี๋ยวฟาร์มของฟาร์มของ เอ้ยโดนป้าเสียบหลังโอ้ยแดงเลยเกือบตาย โอ้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้แดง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  ดูแค่ตัวธรรมดายังตีแรงแล้วเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วลูกซองต้องลูกซองตรงนี้ต้องลูกซองอัด TMP มา TMP ปืนกล อุ้ยโอ้โหขวานบิน ขวานบิน ระเบิดไป โอ้ยไอ้เลื่อยมันร่วงว่ะ ไอ้เลื่อยมันร่วงไป เอ้ยบล็อก โอ้ยอีป้าอีกแล้วป้าอย่ามาจับ เดี๋ยวรอเลื่อยมันขึ้นมาก่อน โอ้ยโดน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  ต้องจิ้มแล้วไม่งั้นตายไม่งั้นตาย เลื่อยมายังเลื่อยมายังยังไม่มาอีกเหรอ เอามาลงไปก่อนก็ได้วะไม่มาก็ลงโอ้ย โอ้ยโกเกิน ไอ้จังหวะเรากระโดดมันยังฟันเราได้โกเกินไปได้อย่างเงี้ย จังไรมากครับจังไรมาก ไปก่อน เลื่อยเลื่อยพี่เลื่อยอยู่ไหนพี่เลื่อย อ๋อพี่เลื่อยไม่ตามมาป่ะพี่เลื่อย โอ้ยเปลืองฟรีนะเนี่ยพี่เลื่อยไม่ตามเลย เอ้าไอ้เลื่อยยนต์ไปไหนแล้ววะ เอ้ยอย่าไม่โดนไม่โดน เอ้ยโดนโดนอันนี้โดน เอาเลื่อยหายเฮ้ยไม่ได้จะกระโดดลงไอ้บ้า โอ้โห ไปกระโดดลงเฉยเลย โอ้ยาหมดแล้ว เอาเลื่อยยนต์หาย เอ้า เฮ้ยปกติเลื่อยมันต้องโผล่มาดิไปไหนแล้วเนี่ย อะไรครับเนี่ยงง เอ้าพี่เลื่อยติดบั๊กโอ้ย เอ้ย โอ้โหแม่งยืนนิ่งเลยพี่เลื่อย อะไรวะเนี่ยบั๊กเฉย คือปกติมันต้องไล่เราแล้วนะอันนี้ยืนนิ่งเฉยเลย งงเลยครับยืนนิ่งเฉย เปิดไป มาปืน TMP มา ตายไหมไม่ตายอีกไม่ตายอีก ไม่ตายจะตายเองแล้วเนี่ยกระสุนหมดแล้วด้วย ตายยังวะตายยังตายแล้วตายแล้วชะงักแล้วชะงักแล้วโอเคเรียบร้อย โอ้โหเมื่อกี้พี่เลื่อยบั๊กเฉย คือปกติมันต้องไล่เรานะ <laughs> ผมงงเลยเมื่อกี้มันไม่ไล่เราเฉยเลยวะ เว้ย พี่เลื่อยมีอาการบั๊กโอ้โหเดี๋ยวไปเอาของยังไงดีเนี่ย ต้องระเบิดแฟลชแล้วแหละ วิ่งฝ่าไปคงไม่ได้ด้วย ตายเองแน่นอนวิ่งฝ่าไป ไปเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญเก็บตังค์ก่อนนี่พี่เลื่อยตายแล้วฮ่าฮ่า เลื่อยตายก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยครับเรายังต้องหนีชาวบ้านอยู่ เอ้ย อุ้ยขวานไม่โดนเกือบโดนอุ้ยโดนว่ะอันนี้โดน โอ้โหอุตส่าห์หลบได้เมื่อกี้ ขวานยังตามมาโดนหลังเราอีกไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยอย่าอีป้าโอ้ยอีป้าเตียง โดนป้าโอเคจบ <laughs> เกือบตาย โอ้ผ่านได้โอเค โอ้ตึงจัดตึงจัดเมื่อกี้
La campana.
โดนอีป้าเสียบพอดี
Obedecerla.
โอเคผ่าน ข้ามไปเลย โอเคใช้เวลาไป8 นาที ฆ่าไป6ได้มา 14,000 โอเค ไม่ตายโอเครอด อ่ะก็มาประมาณนี้แหละเนาะสำหรับ part นี้ก็ ลองมาเล่นโหมดยากดู โหมด Mad Chainsaw mode Mad of Chainsaw โหมดยากสุดพี่เลื่อยโคตรโหด ศัตรูโคตรอึดนั่นแหละ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ part นี้เนาะ อ่ะก็แล้วพบกันใหม่นะครับในเกมหน้า part หน้า สำหรับเกมนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนเย้